สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับคิวนะครับ วันนี้ก็จะมา Unbox Elsa Gift Box กันนะครับ วันนี้ก็ผมซื้อมาสักพักแล้วนะครับสำหรับ Disney Lorcana Elsa Gift Box นะครับ ซื้อมาจาก Asia Book นะครับ ในราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าซื้อมาเก็บไว้นานมากยังไม่ได้ Unbox สักทีนะครับ วันนี้ก็เลยมา Unbox ให้ดูกันว่าใน Elsa Gift Box จะมีอะไรบ้างนะครับแต่บอกได้เลยว่าของ Asia Book นะครับห่อดีมากนะครับ ตอนนี้ถ้าเราอยากได้ อ่าพวกไงดีการ์ดเกม Disney Lorcana นะครับ ก็เจอกันได้ที่อ่า Asia Book นะครับ แล้วก็ร้านร้านค้านะครับร้านการ์ดต่างๆ ทั่วไปเลยนะครับนะมาครับ เราไปแกะกันแล้วเรามาดูกันว่า Elsa Gift Box จะมีอะไรบ้างนะครับนี่มานะครับ โอเคครับผมนะทีนี้เราก็แกะ Elsa Gift Box กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับ มันก็จะเป็นกล่องประมาณนี้เลย จริงๆ ถ้าซื้อมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราแกะเราต้องแกะตรงนี้นะครับ แบบว่ากล่องมันจะเสียแน่นอนนะครับ อันนี้คือหาวิธีแกะมาแล้ว ก็คือผมว่ามันน่าจะต้องวิธีนี้เท่านั้นนะ ถ้าจะ safe สุดแล้วนะครับ นะครับ ก็อย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ครับ เพราะว่าฝรั่งชอบแพ็คอะไรมาแบบนี้เนาะ ทีนะครับ ก็คือเราจะได้กล่องบล็อกกล่อง deck box มานะครับ กล่อง deck ก็คืออันนี้คือถือว่าเป็นกล่อง deck เลยนะครับ ถือว่าเป็นกล่อง deck เลยนะ แล้วก็อันนี้ครับเป็นกล่อง deck เลยนะ คือเนี้ยเป็นกล่อง deck เลย แล้วก็มีนะครับนี่นะครับ Elsa นะครับ Elsa สุดสวยแบบวิบวับแบบว่าฮารุฮารานะครับ สวยมาก อุ้ยหลุดมือนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับก็จะเป็นห้าซองนะครับ มีซองสุ่มห้าซองนะครับ ก็จะเป็นซองที่ห้า สองซองนะครับ ซองที่หกสองซอง แล้วก็ซองแปดหนึ่งซองนะครับ เป็นแบบสุ่ม แล้วก็มีที่คั่นหมดแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยมีที่คั่นแบบกระดาษแบบ แบบธรรมดาธรรมดานิดนึงนะครับ แล้วก็มีซองห้าซองนะครับ ข้างในก็จะมีแค่นี้มีห้าซอง แล้วก็มี Elsa นะครับ จริงๆจริงๆแค่ซองห้าซองก็ซองละสองร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะน่าจะเรียกว่าคุ้มคุ้มค่าคุ้มราคานะครับอุ้ยเห็นหมดอุปกรณ์นะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครับว่าห้าซองจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าแค่ได้ Elsa แค่ใบเดียวใบนี้ใบเดียวก็สวยแล้วนะ ก็คือใบนี้น่าจะน่าจะแบบหกเจ็ดร้อยแล้วแหละนะครับ ที่เหลือก็เหมือนแบบว่า ถ้าผมเปิดได้ใบที่มันเป็นสีทองหรือว่าเป็น rare enchant อะไรพวกนี้ก็มันก็จะกำไรไปอีกนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดไม่ได้ก็ไม่มีปัญหานะ แล้วก็การ์ดเนี่ยพอมันเป็นการ์ดดิสนีย์ Lorcana มันค่อนข้างที่จะเปิดยากนะครับ ผมว่ามันจะมีวิธีอยู่นะครับ ก็คือเราตั้งอันนี้ขึ้นมานะครับ ตั้งกลีบมันขึ้นมาเนาะ แล้วก็เนี่ยมันจะมีนี่กลีบอะเอากลีบแยกออกมาแบบนี้ครับ เห็นปะกลีบหลังหลังเนี้ยให้แยก แล้วพอมันดึงอะมันก็จะหลุดออกมาเองนะครับนี่ปึ๊บนี่อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมเหมือนแบบขนมตอนเด็กอะเออ ขนมตอนเด็กนะครับ ได้คนนี้นะครับ อุ้ยเดี๋ยวคาเป็นได้สิบสองใบนะครับ อุ้ย ผมไม่เคยอ่านเลยแฮะ ทิกเกอร์ ได้ซูเปอร์ด้วยนะครับ อู้ วันนี้มันจะใบหลังมันจะเป็นฟอยล์นะครับ วันนี้ได้มิกกี้เมาส์นะครับ ชิปสามก็เล่นใบนี้นะครับ เมื่อการใบนี้จุ๊บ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  pirate character อ๋อ ธีม pirate นะครับ Take no damage challenge this turn ว้าว แต่ว่านี่มาจากบล็อกหกนะ แต่ตัวธรรมดาพวกนี้ก็ ดูธรรมดาเกินอ่ะ อุ้ยแต่ผมเพิ่งรู้ว่ามี detective แบบว่านี้ก็ detective นะ แต่ช่วงนี้เหมือน detective กำลังมานะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แข่งโป๊ขนาดนั้น นะครับ แต่ว่าบล็อกหกผมไม่รู้ว่าอะไรมันเก่งด้วยนะครับ เนาะ ไม่รู้ว่าอะไรมันเก่ง แต่ว่าห้า หกก็แบบ อะไรอาลาดินไหมอาลาดินอยู่หกหรือเจ็ดอะ มาดามมิมอะไรเงี้ย แต่ว่าพวกนั้นก็ไม่ค่อยแพงแล้วนะ แต่ราคาก็ลงมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนแรกมัน overprice ไปไง ตอนนี้ก็ต้องลงมาอีกเห็นไหมฉีกง่ายนะเหมือนขนมเลยนะครับ คาร์เพนเตอร์เหมือนเดิมนะครับ นี่ซองเลยเนี่ย เก่งนะครับวันนี้นี่ผมว่าห้าม quest ใน turn หน้าแล้วได้จั่วการ์ด โนตันดาร์ก เดล มีเดลสองตัวแล้วไม่มีชิป ไม่ได้ซูเปอร์อีกแล้วนะ อุ้ยโห ทิงเกอร์เบลตัวนี้อยู่บล็อกหรอเอ้ยทิงเกอร์เบลฟอยผมใช้ตัวนี้อยู่นะเนี่ย นี่ใครอะ ทาชิดะ ทาดาชิอ๋อเบแม็กเรื่องเบแม็กนะครับ เปิดเลยเอาจาฟ้าก่อนแล้วกันอุ้ยผมเพิ่งรู้ว่าตัวนี้มันเป็นฟอยล์ด้วยนะ ในบล็อกมัน reprint มาบล็อกเก้าอีกรอบนึงอ่ะ Jingle bell jingle bell jingle bell หลับ ลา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  อ่ะ อุ้ยแต่ว่าเห็นป่ะมันเหนียวมากครับแบบว่าบางทีมันก็เหนียวแบบฉีกไม่ออก ไม่ง่ายเหมือนแกะขนมเลยนะครับ ผมว่าแต่ว่าข้อดีของ Lorcana ผมว่ามันคือแบบ มันสวยนะการ์ดมันสวยมากนะครับแบบว่าคุณภาพมันดี แบบดูแล้วรู้เลยว่ามันฉีกมันเหนียวมากนะครับ เจเดลนะครับ กัปตันฮุกนะครับ กัปตันฮุกอยู่บล็อกแปดนะครับ King Case Forest Do ผมเกลียดวานตัวนี้ โอ้ยไม่ได้นี่นะครับ เฮ้ย ตัวนี้เก่งนี่ ตัวนี้น่าจะเก่งนะ ตัวนี้น่าจะแพงนะครับ ฟอยด้วย น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะแพง ถ้านึกออกเดี๋ยวผมแปะมาให้ ผมดูเลยดีกว่า แพงหรือเปล่า จะได้ตัดในคลิปง่ายกว่า ชื่ออะไร ไหนขอชื่อหน่อย ชื่อ Darling Deer ผมรู้สึกเหมือนผมมีดวงกับ Lorcana มากนะครับ We Love White ไม่มีราคานะครับ คิดไปเองนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ดอลวางไว้ตรงนั้น นะครับ คิดไปเองทางนั้นนะครับผม จบนะครับ ทดา จบปิ้ง <laughs> น่าจะเป็นตัวอื่น คือหน้าตามันคล้ายๆกันอะไอหมาพวกเนี้ย เย่ไหมฉีกง่ายเหมือนก็ได้สี่ มีรีฟิเซนล่ะ อะไรแล้วล่ะทีนี้ พีท มิกกี้เมาส์ ไอเทม ซิมบ้า อีเอโก้อีกแล้ว อันนี้ผมงอนมันมากไปเนี่ย งอนเหลือเกิน แต่ว่าไอเทมอันนี้น่าจะ เดี๋ยวราคาน่าจะขึ้นนะใบเนี้ย ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ามันเรียกว่าไงดี เดี๋ยวผมว่าปูมันน่าจะเล่นได้อะไปครับ มา แต่วันนี้จริงๆอาจจะใช้ดวงไปหมดแล้วก็ได้นะครับ คือแบบน่าจะใช้ดวงไปหมดแล้วแหละ มาขอได้มาขอด็อกได้ไหม ไม่ใช่แอนนาสิเธอ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะถือว่า ใบนี้ถือว่ารอดรอดสุดแล้วนะครับใน ก็คือจริงๆได้เปิดราคานี้ก็ถือว่ารอดแล้วล่ะว่าสำหรับ ใบนี้นะครับโอเคนะวันนี้จะเป็นก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับรีวิว Elsa Gift Box นะครับก็ มีเท่าที่เห็นเลยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยสุดวิงสุดมัมมากมัมมากมัมแบบตัวมัมอ่ะ นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับว่าจะเป็นการ์ดเกมอะไรอีกนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยูกิดิสนีย์ Lorcana แล้วก็โปเกมอนนะครับเดี๋ยวจะมาลุยกันหนักๆเต็มๆนะครับวันนี้ผมไปละเจอกันนะครับทุกคนไปละบ๊ายบาย